ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับก็ถ้าหากใครที่มองหาร้านเติมเกมเซนเซย่าราคาถูกกว่าเติมเองนะครับผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับก็นี่เลย PowerPay นะครับสะดวกรวดเร็วปลอดภัยไร้ refund นะครับทางร้านจะกดเองกับมือ 100% นั่นเองนะครับก็ทางร้านรับเติมเกมเนี่ยทุกแพ็คเลยนะครับก็สามารถแคปรูปภาพสอบถามได้เลยนะครับว่าอยากจะเติมแพ็คไหนนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยสงสัยอะไรอยู่นะครับก็สามารถโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งตัวของทางร้านเนี่ยจะใช้เป็นตัวของ ID แล้วก็ Password ในการเติมนั่นเองก็ถ้าหากใครที่สนใจนะครับก็สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้มาเจอเกมตัวของถังซานนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำการจัดตัวของ tier อาวุธลับให้กับเพื่อนๆนั่นเองนะครับจะได้รู้นะครับว่าตัวของอาวุธลับเนี่ยนะครับเราควรที่จะเน้นอันไหนเป็นหลักดีนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับอันดับแรกเนี่ยนะครับในตอนนี้นะครับที่เพื่อนๆหากันได้เนี่ยก็จะเป็นตัวของขนนกยูงนะครับก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับ ซึ่งตัวของอาวุธลับตัวนี้นะครับถามว่าดีไหมนะครับก็พูดตามตรงนะครับว่าถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยคือดีนะครับคือตัวของอาวุธลับตัวนี้เนี่ยนะครับจะตก meta นะครับคือตอนที่ตัวของอาวุธลับแดงเข้ามานะครับก็ถือว่าใช้ได้ยาวอยู่พอสมควรนะเพราะว่าตัวของอาวุธลับตัวแดงนะครับคือจะสามารถยัดตัวของช่องได้เพิ่มนะครับซึ่งเราก็จะเอาตัวของอาวุธลับเนี่ยนะครับไปยัดเนาะนะครับประมาณนั้นนะครับถ้าพูดถึงในนะตอนแรกเนี่ยน่าจะอยู่ tier ประมาณ S ครับประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเวลาผ่านไปเนี่ยนะครับก็จะอยู่ประมาณ tier A เลยนะครับอย่างน้อยเราก็เอามาฮิวได้นะครับแต่ว่าในนะตอนแรกเนี่ยคือเรื่องตัวของ damage เนี่ยก็ช่วยได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับคือผมก็จะให้อยู่ประมาณ tier S ละกันนะครับด้วยความที่ปั้นได้ง่ายด้วยนะครับสามารถขึ้น5ดาวลุงได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับผมโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันดีกว่านะครับว่าตัวของอาวุธลับเนี่ยจะทำงานยังไงแบบไหนนะครับซึ่งตัวของอาวุธลับตัวนี้นะครับก็จะทำงานหลังจากที่จบ turn นะครับทุกครั้งที่เป็นเลขคู่นั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นก็คือจะเป็นตัวของ turn ที่2 turn ที่4อะไรเงี้ยนะครับเป็นต้นนะครับแล้วก็ต้องรอให้จบ turn ก่อนนะครับถึงจะทำงานนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูแล้วกันเนาะนะครับนี่ตอนนี้เราก็มาเป็นตัวของ turn แรกถูกไหมนะครับเราก็ต้องรอ turn ที่2นะครับเราก็ต้องรอให้จบ turn ด้วยนะครับซึ่งตัวของอาวุธลับของเราเนี่ยถึงจะทำงานออกไปนั่นเองนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ละกันนะครับ ตีมา อันนี้เราก็ ยืนให้เขาตีละกันนะครับเป็นกระสอบทรายไปก่อนนะครับ ไม่เป็นไรเรามีเกราะอยู่แล้วเนาะนะครับ ตีเราไม่เข้านะ ไหวชิวนะครับผม ก็ต้องรอตัวของ turn ที่2นะ นะครับเข้า turn ที่2แล้วนะครับแล้วก็ต้องรอให้จบ turn ที่2ด้วยนะครับถึงจะทำงานนั่นเองนะครับซึ่งตัวของอาวุธลับตัวนี้เนี่ยก็มีเงื่อนไขที่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับปกติเนี่ยคือตัวของอาวุธลับตัวอื่นเนี่ยนะครับเราสามารถปล่อยได้ประมาณแบบทุกครั้งที่เป็นเลขคี่หรือว่าเลขคู่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนั้นแต่ว่าตัวของนกยูงเนี่ยนะครับคือต้องรอนะครับ รอสักหน่อยแต่ว่าก็เป็นอาวุธลับที่เราสามารถหาได้ง่ายนะครับผมก็จะปั้นดาวได้ง่ายเนาะนะครับ ก็ถือว่าแรงอ่ะนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองดู damage ละกันนะครับซึ่งตัวของฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดเกาะใช่ไหมนะครับ ไม่รู้ว่า damage เนี่ยจะเข้าเท่าไหร่ นะ ถังซานก็ buff เกราะให้อีกหนึ่งทีนะครับ อ่ะปีปีตรงตีมาก็นี่นะครับน่าจะจบ turn ละ โอเค น่าจะใกล้แล้วนะครับ มาครับอาวุธลับฝั่งตรงข้ามเนี่ยน่าจะทำงานก่อนหรือเปล่าฝั่งเราทำงานก่อนนะครับนี่ยิงไปนะครับโอ้โหเห็นไหมแรงอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าก็ละลายเกาะยังไม่เข้านะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะฮิวให้กับพันธมิตรฝ่ายเราด้วยนะประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาจัด tier กันต่อนะครับก็ต้องบอกก่อนแล้วกันนะครับว่าตัวของตู้แรกนะครับที่จะเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นตัวของอาวุธลับดอกบัวนั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับก็ถามว่าอยู่ tier ประมาณไหนนะครับก็ถ้าเป็นในนะตอนแรกเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ tier ประมาณ SS ได้เลยนะครับเพราะว่าสามารถ burst ฝั่งตรงข้ามทีนี่คือมีหายกตี้ได้เลยนะครับถ้าเราปั้นตัวของดาวแบบว่า5ดาวเพชรได้อะไรเงี้ยนะครับโอ้โหบอกเลยนะว่ามีโอกาสตายยกตี้เนี่ยสูงมากนะครับก็ถือว่าเป็น tier ที่ค่อนข้างดีเลยนะ SS เนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าเราผ่านไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยระยะเวลาที่มีตัวของอาวุธลับตัวใหม่เข้ามาเนี่ยอันนี้มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่ tier เนี่ยมันจะตกลงมาเนาะนะครับก็จะอยู่ประมาณ tier S นะครับประมาณนี้ซึ่งผมเนี่ยก็จะจัดเป็นแบบระยะยาวแล้วกันนะครับก็อยู่ประมาณ tier S ไปก่อนแล้วกันเนาะนะครับแต่ว่าถ้าเข้ามาใหม่ๆเนี่ยโอ้โห SS นะครับผมประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมให้เก่งกว่าตัวของนกยูงนะครับเพราะว่ามันรีด damage ได้เยอะมากจริงๆนะครับยิ่งเป็นการตีบอสวัวอะไรเงี้ยมันเป็น damage แบบกลุ่มใช่ไหมนะครับก็ระเบิดทีเนี่ยโอ้โห รีด damage ได้เยอะมากนะครับไม่เหมือนกับตัวของนกยูงนะครับที่ตีได้แค่3ตัวหน้าถูกไหมนะครับแต่ว่าตัวของดอกบัวเนี่ยทั้งทีมนะครับประมาณนี้นะครับผมก็จะให้เก่งกว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูความสามารถกันต่อนะครับว่าตัวของดอกบัวเนี่ยทำงานยังไงนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันดีกว่านะครับซึ่งตัวของอาวุธลับเนี่ยนะครับก็จะทำงานทุกครั้งนะครับที่เป็นเลขคี่นั่นเองนะครับหรือคือตัวของดอกบัวเนี่ยนะครับคือเราจะสามารถใช้งานได้ตั้งแต่ turn แรกเลยนะครับนี่นะครับระเบิดไปนะครับนี่เลยนะครับ damage เนี่ยโอ้โหเป็นไงโคตรแรง นะครับซึ่งตัวของ damage เนี่ยมันแรงเพราะว่ามันเป็น damage กลุ่มนะครับซึ่งก็สามารถละลายตัวของเกราะฝั่งตรงข้ามได้นะครับ อย่างตัวของโพเซซีอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถละลายเกราะได้นะครับ ประมาณนั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นอาวุธที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นระยะยาวเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันก็อาจจะยังไม่ได้ตึงขนาดนั้นนะครับ ถ้าตัวของถังซานเข้ามานะครับซึ่งตัวของอาวุธลับดอกบัวเนี่ยมันก็แอบใช้งานยากละนะครับผมก็เลยให้ประมาณ tier S นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของนี่เลยนะครับ เป็นพายุเข็มดอกสาลี่นะครับ ซึ่งตัวของ tier เนี่ยผมจะให้ประมาณ A นะครับ เพราะว่าตัวของอาวุธลับตัวนี้เนี่ยนะครับคือมันมาทับกับตัวของอาวุธลับเจ้าแม่กวนอิมนั่นเองนะครับ หรือคือการโจมตีเนี่ยมันเหมือนกันครับซึ่งตัวของการโจมตีของเจ้าแม่กวนอิมกับตัวของเข็มดอกสาลี่เนี่ยมันจะเป็นการโจมตีตัวหน้าทะลุตัวหลัง หรือก็คือโจมตี 2 ตัวนั่นเองนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าตัวของ option เนี่ยคือตัวของเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยดีกว่าเยอะนะครับดีกว่าเยอะเลยนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยแบบได้หยิบมาใช้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ในทีมรองเนี่ยได้นะครับผมก็เลยให้ประมาณ tier A ละกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถกันนะครับ แบบคร่าวๆนะว่าเป็นยังไงนะครับ มาครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันนะครับซึ่งตัวของอาวุธลับตัวนี้เนี่ยทำงานเหมือนกับดอกบัวเลยนะครับ หรือคือเริ่มเกมมาปุ๊บเนี่ยเราสามารถใช้งาน skill ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวของอาวุธลับตัวนี้เนี่ยนะครับคือเป็นการโจมตีตัวหน้าทะลุตัวหลังใช่ไหมแล้วก็จะมอบ debuff ให้นะครับนี่เห็นไหมนะครับมอบแบบตาบอดลดคีอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันจะสุ่มนะครับหรือคือตัวของอาวุธลับตัวนี้เนี่ยจะเป็นสาย debuff ซะมากกว่านะครับแล้วก็เรื่อง damage เนี่ยคือไม่ได้แรงมากนะครับเนี่ยเจอตัวของโพเซซีเนี่ย buff เกราะมาเนี่ยยังละลายเกราะไม่ได้เลยนะครับประมาณนั้นนะครับก็คร่าวๆแล้วกันนะครับผมก็เลยให้ประมาณ tier A นั่นเองนะครับแค่นี้เลยลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของอาวุธลับตู้ใหม่ของเรานะครับก็จะเป็นตัวของเจ้าแม่กวนอิมนะครับซึ่งตัวของอาวุธลับตัวนี้เนี่ยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่า damage โคตรแรงครับคือประมาณ tier SS ได้เลยนะครับประมาณนี้แต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยคือมันเป็นการโจมตีตัวหน้าทะลุตัวหลังเท่านั้น ซึ่งถ้าพูดถึงนะครับเรื่องการใช้งานได้แบบว่ามุมกว้างนะครับอย่างเช่นตัวของการตีบอสนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตัวของเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยจะตีบอสได้ดีมากๆนั่นเองนะด้วยความสามารถนะครับก็เป็นการโจมตีแบบว่าแค่2ตัวอยู่แล้วถูกไหมนะครับเวลาที่เราไปตีบอสลิงอะไรเงี้ยซึ่งตัวของอาวุธลับตัวนี้เนี่ยช่วยได้เยอะนะครับหรือว่าจะเป็นตัวของการตีบอสวัวอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถรีด damage ได้เยอะเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเป็นการโจมตีแบบว่า2ตัวถูกไหมนะครับวัวเนี่ยมันมีทั้งหมดเนี่ยคือ4ตัวนะครับก็เป็นลูกน้อง3นะครับแล้วก็วัว1ถูกไหมนะครับก็สามารถรีด damage ได้เยอะนะครับแล้วก็ตัวของเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยจะเริ่มมีตัวของเอฟเฟกต์นะครับที่เราสามารถรีด damage จำกัดได้สูงสุดเนี่ยประมาณ1 1,200 damage เลยนะก็ถือว่าตัวของ damage เนี่ยแรงมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูความสามารถดีกว่านะครับซึ่งตัวของความสามารถเนี่ยผมอาจจะยังปลดดาวได้ไม่เยอะนะครับประมาณ2ดาวเองนะครับอาจจะยังไม่ได้เห็นความสามารถ3ดาวนะครับเพราะว่าตัวของเอฟเฟกต์ที่ผมได้ทำการพูดถึงเนี่ยมันต้องอัพ3ดาวไงนะครับมันก็เลยอาจจะดูแบบไม่ได้แรงมากนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะครับมาครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับซึ่งตัวของความสามารถเนี่ยเราสามารถใช้ได้ตั้งแต่ตาแรกเลยนะครับหรือคือทุกรอบนะครับที่เป็นเลขคี่นั่นเองนะครับก็จะเหมือนกับตัวของดอกบัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ turn 1 turn 3 turn 5อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับซึ่งตัวของความสามารถเนี่ยก็ยิงตัวหน้าทะลุตัวหลังนะครับเห็นไหมนะครับซึ่งเราสามารถละลายเกราะได้เลยนะซึ่ง damage เนี่ยถือว่าแรงเห็นปะเกราะหายไปแล้วนะครับ มันก็จะดีกว่าตัวของพายุเข็มดอกสาลี่นะครับประมาณนั้นแล้วก็ตัวของ option effect อะไรอย่างเงี้ยก็จะดีกว่าตัวของพายุเข็มดอกสาลี่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าอยากจะปั้นนะครับปั้นเจ้าแม่กวนอิมดีกว่านะครับใช้ได้ยาวด้วยนะครับสามารถเอาไปตีบอสได้อะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันก็รีด damage ได้เยอะนะครับแค่นี้เลยนะลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของอาวุธลับนะครับเทียบเชิญยมบาลนั่นเองนะครับก็จะเป็นอาวุธลับที่โจมตีหมู่นั่นเองนะครับแล้วก็มีตัวของเอฟเฟกต์เดียวกับตัวของเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะถ้าเราสามารถปลดล็อกได้3ดาวเนี่ยมันจะรีดตัวของเปอร์เซ็นต์ damage เนี่ยได้เยอะมากๆนะครับก็อยู่ประมาณ tier SS ถึง tier S เหมือนกันนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงการใช้งานเนี่ยนะครับรู้สึกว่าตัวของเทียบเชิญเนี่ยใช้งานได้ไม่ค่อยดีเท่ากับตัวของเจ้าแม่กวนอิมนะครับอันนี้คือไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมนะครับเพราะว่าตัวของ top เซิร์ฟหลายๆคนเนี่ยเขาก็จะเลือกใช้ตัวของเจ้าแม่กวนอิมซะมากกว่านะครับประมาณนั้นด้วยความที่ตัวของอาวุธลับเนี่ยมันมีตัวของ option เยอะนะครับถ้าเราสามารถอัพดาวได้เยอะเนี่ยลึกๆแล้วเนี่ยนะครับคือตัวของเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยน่าจะดูดีมากกว่านะครับประมาณนั้นเนาะนะครับแต่ว่าตัวของเทียบเชิญเนี่ยก็ใช้ตีบอสได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องการ burst damage เนี่ยนะครับอาจจะยังไม่เท่านั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมมาครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับซึ่งตัวของอาวุธลับเทียบเชิญเนี่ยก็จะทำงานทุกรอบนะครับที่เป็นเลขคี่นั่นเองนะครับหรือคือตั้งแต่ turn แรกเลยนะครับ1 3 5นะครับเป็นต้นนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวของเอฟเฟกเนี่ยผมอัพมา3ดาวแล้วนะครับซึ่งมันก็น่าจะ damage แรงมากๆนะครับนี่นะครับตีติดคีด้วยเนี่ยก็ละลายเกราะหายทั้งทีมเลยเห็นไหมนะครับซึ่งตัวของเกราะโพซิซีเนี่ยก็เอาไม่อยู่นะครับถ้าใครที่ปั้นตัวของอาวุธลับมาเยอะๆนะครับแบบดาวเยอะอะไรเงี้ยสามารถ burst ตัวของเลือดเนี่ยได้เยอะแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องการใช้งานเนี่ยโดยรวมนะครับคือมันเป็นการโจมตีกลุ่มนะครับซึ่งถ้าเป็นบอสวัวเนี่ยใช้งานได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวของบอสลิงเนี่ย damage เนี่ยจะไม่เท่ากับตัวของเจ้าแม่กวนอิมแน่นอนนะครับก็ ถ้าพูดถึงการใช้งานหลากหลายเนี่ยเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยใช้งานได้เยอะกว่านั่นเองนะครับก็ลองเอาไปตัดสินใจดูนะครับแต่ว่าตัวของเรื่องเปอร์เซ็นต์ตัวของ option เนี่ยเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะเยอะกว่าเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันเนาะนะครับ นี่นะครับถ้าเป็นตัวของเทียบเชิญเนี่ย damage สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,000% นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวของเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ1,200%นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหาสักครู่แล้วกันเนาะนะครับทีมนี้ไหมนี่นะครับก็ตัวของเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,200% เห็นไหมนะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะเยอะมากกว่านั่นเองนะครับก็น่าจะรีด damage ได้เยอะกว่านะครับแล้วก็ option อีกหลากหลายเยอะแยะมากมายเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเป็นโดยรวมเนี่ยนะครับคือตัวของเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยที่ผมลองส่อง top เซิร์ฟดูสมัยก่อนนะเขาก็จะนิยมใช้มากๆนะครับประมาณนั้นนะลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของอาวุธลับตัวนี้เลยนะครับถ้าเป็นชื่อในอนิเมะเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวของ1001ราตรีหรือเปล่านะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับถ้าผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับซึ่งตัวของอาวุธลับตัวนี้เนี่ยนะครับคือคล้ายๆกับตัวของเจ้าแม่กวนอิมเหมือนกันนะครับเป็นการโจมตีตัวหน้าทะลุตัวหลังเหมือนกันนะครับแต่ว่าเรื่องตัวของ damage เนี่ยคือแรงมากๆนะครับคืออยู่ที่ประมาณ 2,000% ได้นะครับก็อยู่ประมาณ tier SS แน่นอนนะครับอย่างน้อยก็เอาไปใช้ตีบอสได้แน่ๆครับหรือว่าทำการ burst ก็ได้นะครับสมมุติว่าถ้าเราใช้ตัวของ1001ราตรีกับเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยนะครับซึ่งมันจะสามารถ burst ตัวของศัตรูเนี่ย1แถวเนี่ยมีโอกาสหายได้เลยนะครับประมาณนั้นนะครับเอามาละลายเกาะเสร็จปุ๊บแล้วก็ใช้งานตัวของ1001ราตรีต่ออะไรเงี้ยนะครับก็สามารถรีด damage หายได้เลยนะครับเพราะว่ามันแรงมากจริงๆนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณ tier SS แหละนะครับในตอนแรกๆนะครับหรือว่าจะเป็นตัวของช่วงกลางเกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันสักหน่อยนะครับว่าตัวของเอฟเฟกต์เป็นยังไงนะครับผมมาครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันนะครับซึ่งตัวของอาวุธลับตัวนี้นะครับก็จะเป็นการโจมตีนะครับตั้งแต่ turn แรกเลยนะครับหรือว่าทุกรอบที่เป็นเลขคี่นะครับเหมือนกับตัวของอาวุธลับตัวอื่นเลยนะครับแล้วก็การโจมตีเนี่ยจะเป็นการโจมตีตัวหน้าทะลุตัวหลังนะครับแบบนี้นะครับซึ่งเราสามารถรีด damage ได้เยอะมากๆเห็นไหมโอ้โหโคตรแรงนะครับมันจะแรงกว่าตัวของเจ้าแม่กวนอิมเล็กน้อยนะครับเพราะว่าตัวของเปอร์เซ็นต์เนี่ยเยอะกว่านั่นเองนะครับก็ถือว่ารีด damage เนี่ยเข้าเนื้อได้นะครับ เวลาที่เราไปทำการตีบอสอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็รีด damage ได้เยอะนะครับก็ลองตัดสินใจดูนะครับตรงนี้นะครับก็คร่าวๆแล้วกันเนาะนะครับซึ่งเดี๋ยวรอให้ตัวของอาวุธเนี่ยเข้ามาก่อนนะครับเราค่อยมาเจาะจงทีหลังนะครับว่าเอฟเฟกต์เนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับผม ลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของอาวุธลับตัวสุดท้ายแล้วนะครับที่จะปิด wave นะครับหลังจากที่ตัวนี้เนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยอาวุธลับสีแดงเนี่ยก็จะเข้ามานั่นเองนะครับก็จะเป็นตัวของอาวุธลับฟีนิกซ์นะครับที่ผมเรียกนะแต่ว่าชื่อจริงๆเนี่ยคือไม่ใช่ชื่อฟีนิกซ์หรอกซึ่งตัวของชื่อเนี่ยก็จะเป็นตัวของหงล่อเก้าปักษานั่นเองนะครับอันนี้คือผมไม่แน่ใจนะครับว่าผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่าถ้าอ่านชื่อผิดเนี่ยขออภัยด้วยละกันนะครับซึ่งตัวของอาวุธลับตัวนี้เนี่ยคือถือว่าโคตรดีนะครับเป็นอาวุธลับที่สามารถ buff เกราะได้นะครับแล้วก็เป็นการโจมตีแบบกลุ่มด้วยแล้วก็ตัวของเอฟเฟกต์เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ถือว่าแรงมากๆนะครับอันที่ผมจะพาไปดูก่อนนะครับซึ่งตัวของ tier เนี่ยผมจะให้ tier ประมาณ SS เลยนะครับแล้วก็ให้แบบเก่งสุดด้วยนะครับของตระกูลอาวุธลับทั้งหมดนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเอฟเฟกต์นะครับว่ามันเก่งยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะครับโอเคครับก็สำหรับตัวของเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับที่เราสามารถรีดได้สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 นะครับซึ่งตัวของ damage เนี่ยนะครับมันเป็น damage กลุ่มนะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับอันที่แล้วเนี่ยคือมันเป็น damage แค่2คนนะครับซึ่งตัวของเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถูกไหมนะครับแต่ว่าตัวของอาวุธลับตัวนี้เนี่ยสามารถเพิ่มเกราะให้กับเพื่อนได้ทั้งหมดเลยนะครับก็ถือว่าโคตรดีมาครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับซึ่งตัวของอาวุธลับตัวนี้เนี่ยนะครับคือเดี๋ยวเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับเนี่ยนะครับตอนนี้นะครับเราได้โล่มาแล้วเห็นไหมนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเราใช้ตัวของอาวุธลับเนี่ยโล่มันจะเพิ่มขึ้นนะครับเนี่ยเราใช้แล้วปึ้งนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูโล่ใหม่นะครับแล้วก็สามารถละลายตัวของเกราะฝั่งตรงข้ามได้นะเห็นป่ะนะครับ มาดูกันนะครับเห็นไหมเกราะเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับ เราสามารถ save ตัวของเลือดได้นะครับเนี่ยคือฝั่งตรงข้ามใช้ตัวของอาวุธลับมาปุ๊บเนี่ยปาไม่เข้านะครับติดโล่นั่นเองนะครับก็ตัวของฟีนิกซ์เนี่ยช่วยได้เยอะมากๆนะครับอาวุธลับตัวนี้นะครับถือว่า save ตัวของ damage ได้เยอะนะครับก็เป็นตัวของอาวุธลับที่ยอดนิยมมากๆนะครับก็แนะนำว่าให้ปั้นตัวนี้มาแล้วกันนะครับถ้าเข้ามานะครับสายฟรีนะครับผมปั้นมาประมาณ5ดาวแล้วนะครับก็ถือว่าคุ้มมากนะครับสามารถเอาไปใช้ตีบอสได้เหมือนกันนะครับทั้งบอสลิงบอสวัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับรีด damage ได้เยอะนะครับก็ช่วยตัวของเรื่องซับ damage ได้ด้วยเนาะนะครับเราอาจจะแบบไม่ต้องใช้ตัวของตัว heal เลยก็ได้อะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าอาวุธลับก็ช่วยตัวของ เกราะขึ้นมาเยอะนะครับประมาณนั้นนะครับก็คร่าวๆประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับตัวของอาวุธลับ tier ทั้งหมดเนาะนะครับพามาดูแบบคร่าวๆที่เหลือก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่าเราอยากจะปั้นตัวของอาวุธลับตัวไหนเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถลองไปดู tier ได้นะครับแล้วก็ตัดสินใจเอานะครับประมาณนี้นะก็สำหรับตัวของคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นั่นเองนะครับก็ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนสวัสดีครับ